เอาละครับคุณผู้ชมครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในการ Law Around ครับกฎหมายน่ารู้แน่นอนทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแน่นอนเราเจอกันเป็นประจำนะคุณผู้ชมครับกฎหมายน่ารู้เนี่ยเป็นประจำเสาร์และอาทิตย์วันหยุดแบบนี้ติดตามเรื่องราวของข้อกฎหมายคุณผู้ชมครับเราจะพูดคุยกันนะฮะเรื่องไหนที่เรียกได้ว่าในตอนนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับในแวดวงสังคมออนไลน์ หรือว่าสังคมโลกนะครับเราจะหยิบนะฮะประเด็นนั้นมาพูดคุยแล้วก็หยิบเอาข้อกฎหมายเนี่ยมาถามตอบนะครับกับผู้ที่แน่นอนนะครับเป็นเกียรติในเรื่องของข้อกฎหมายมาตอบคุณผู้ชมนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยเรามีช่องทางการติดตามนะคุณผู้ชมครับใน playlist นะฮะที่เรียกได้ว่าโอ้โหถ้าคุณเข้าไปอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ยมีการตอบไปแบบละเอียดค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวอย่างเช่นเรื่องของการรับจำนำรถหรือว่าอยากจะเช่าบ้านหรืออาจจะแบบให้เช่าคอนโดหรือแม้กระทั่งเรื่องราวของ รถโรงพยาบาลนะฮะล่าสุดที่มีการขนผู้ป่วยนะครับแล้วก็ไปจอดแวะซื้อกล้วยแขกประเด็นนี้เราก็มีการพูดคุยเหมือนกันแต่ว่าคุณผู้ชมรอติดตามในวันพรุ่งนี้ละกันซึ่งแน่นอนตอนนี้เนี่ยคุณสามารถติดตามรับชมนะครับผ่านทาง YouTube Channel Playlist ได้เลยค้นหาคำว่ากฎหมายน่ารู้ Law Around ก็ได้หรือว่าจะเข้าไปในแฟนเพจของกฎหมายน่ารู้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงแฟนเพจหลักยังคงเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมครับ5นาทีถามแล้วก็ตอบข้อกฎหมายนะฮะที่สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติของแท้ต้องขึ้นเป็น Blue Stick นะครับวันนี้เราเกริ่นกันมาพอสมควรแล้วเดี๋ยวเราเข้าเรื่องของกฎหมายในวันนี้ดีกว่าคุณผู้ชมครับซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าในห่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเรื่องราวของการโจมตีเรียกได้ว่าอาจจะเกิดกลายเป็นเรื่องของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เกิดขึ้นมาบนโลกเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คืออิสราเอลปะทะ ปาเลสไตน์นี่ถ้าพูดถึงชื่อ2ประเทศนี้แล้วหลายคนก็ นึกถึงสงครามกลางเมืองที่เกิดขึ้นมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นสงครามที่อาจจะแก้ยากที่สุดในโลกเลยทีเดียวแต่ว่ามันมีอีกหนึ่งเรื่องครับที่ทำให้คนไทยเองแล้วก็รวมไปถึงประเทศไทยเองนะฮะต้องตื่นตัวเรื่องของแรงงานเหมือนกันเพราะว่า ในเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมีแรงงานไทยที่เขาไปทำงานที่อิสราเอลนะครับแล้วก็โดนจับไปเป็นตัวประกันแล้วก็รวมไปถึงโดนฆาตกรรมนะฮะคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเป็นอันดับที่1ของโลกที่เป็นชาวต่างชาตินั่นคือแรงงานไทยนั่นเองทำให้ใครหลายคนเนี่ยก็พะวงนะฮะว่าแรงงานจะไปทำงานต่างประเทศหลังจากนี้เนี่ยอนาคตเนี่ย มันต้องทำยังไงต้องขออนุญาตยังไงแล้วถ้าเกิดสมมติเจอเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเราจะสามารถเรียกร้องจากใครได้บ้างและมีกฎหมายอะไรที่เข้ามาคุ้มครองแรงงานที่ไปทำงานยังต่างประเทศได้บ้างนะฮะคุณผู้ชมครับซึ่งแน่นอนวันนี้ผู้ที่จะมาตอบคำถามของเราเนี่ยทั้งหมดเลยนะคุณผู้ชมครับเช่นเคยนั่นคือพี่ตั้นนั่นเองครับพันตำรวจเอกดร.ธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมนะครับรองผู้บังคับการกองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลางกองบัญชาการศึกษาครับพี่ตั้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับแน่นอนว่าวันนี้ผมเกริ่นนานเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบมันทัดใจผมมากพี่ตั้นครับตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมดูข่าวแล้วแบบเอาจริงผมแอบร้องไห้ไปหลายคลิปเหมือนกันนะฮะเวลาเห็นในข่าวเนี่ยแล้วยิ่งโดยเฉพาะแรงงานไทยเนี่ยที่เขาไปทำงานต่างประเทศแล้วมี
ครับ ครับ
ญาติๆเนี่ยมารอคอยในการกลับมายังประเทศไทยโอ้โหเป็นจังหวะที่แบบโผกอดเข้าไปนะฮะที่มีคนรอดชีวิตกลับมาได้แล้วแบบมันเป็นความรู้สึกตื้นตันใจจริงๆคุณผู้ชมแล้วก็รู้สึกว่าก็ยินดีไปกับเขาด้วยนะครับทีนี้มันมีเรื่องของกฎหมายคุ้มครองแรงงานแหละที่หลายคนอยากจะทราบกันว่าถ้าสมมติว่าไปทำงานต่างประเทศเอาไม่พูดถึงเรื่องของดราม่าปาเลสไตน์อิสราเอลก่อนนะฮะเอาแค่กฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยไปทำงานต่างประเทศจริงๆมันมีกฎหมายคุ้มครองไหมครับพี่ตั้น
ครับก็คือปัจจุบันเนี่ยเราใช้พระราชบัญญัติ พระราชบัญญัติจัดหางานและคุ้มครองแรงงาน
ครับ
พ.ศ. 2528 ครับ
ครับ
ที่ใครที่อยากจะทำงานต่างประเทศเนี่ยต้องผ่าน กรมจัดหางานนะครับ
อืม
หรือต่างประเทศเองอยากต้องการแรงงานไทยก
ครับ
็ต้องผ่านหน่วยงานของเราใช่ใช่
กรมจัดหางานอ๋อเท่านั้นเอง
จะเป็นคนจัดให้ด้วยระบบของทางราชการไง
ครับ
ห้ามมาจัดเองมาดีลกันเองไม่ได้
อืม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  อืมคือพูดง่ายๆว่าต่อให้จะเป็นเอเจนต์ก็ตามหรือว่าจะมีแบบว่ามีคนประกาศรับสมัครเนี่ยเดี๋ยวมีงานนะไปทำต่างประเทศก็ต้องผ่านตัวกลางคือกรมแรงงานเท่านั้น
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งถ้าเกิดสมมุติไปเองเนี่ยมันก็จะกลายเป็นผีน้อยคุณผู้ชมเคยได้ยินคำนี้ไหมฮะ
ใช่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 
แล้วผีน้อยเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่คนไทยไปนะมันมีต่างประเทศเข้ามาในไทยเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ที่เป็นผีน้อยเหมือนกันแล้วอย่างนี้อย่างกฎหมายคุ้มครองแรงงานที่กรมแรงงานจัดหางานให้เนี่ยมันคุ้มครองคนไทยหรือคนต่างประเทศเข้ามาทำงานในประเทศไทยยังไงบ้างคะสิทธิพิเศษสิทธิประโยชน์
ครับก็คือกรณีที่การที่ไปทำงานต่างประเทศแล้วผ่านหน่วยงานราชการนี้นะครับก็จะได้สิทธิ์ต่างๆอย่างเช่นมีเหตุเกิดขึ้นอย่างกรณีอิสราเอลเนี่ย
ครับ อืม อืมอืม
ก็เป็นหน้าที่ของรัฐ
อืม
ถ้าพูดตรงๆนะเป็นหน้าที่ของรัฐที่คุณจะต้องเอาเขากลับมา
ครับอืม
โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายไง
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณไปแบบไม่ผ่านระบบอะ
อืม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 
ไปเขาเรียกไปเป็นผีน้อยเงี้ย
อืมอืม
นะครับจริงๆรัฐไม่จำเป็นต้องไปดูแลก็ได้นะ
อืม
เพราะว่าคุณไปโดยที่ไม่ได้ชอบด้วยกฎหมายไงแต่ถ้าคุณไปผ่านกรมจัดหาแรงงานกรมจัดหางานเนี่ย
ครับ ครับ
ไปโดยชอบด้วยกฎหมายเพราะนั้นมีเหตุจำเป็นที่จะเอาเขากลับมา
อืม ครับ
ต้องเป็นหน้าที่ของรัฐนะ
อืมซึ่ง
นี่คือความแตกต่างและสวัสดิการต่างๆที่เกิดขึ้นเงินชดเชยต่างๆรัฐจะเป็นผู้
ครับ จ่ายให้อืม
จัดการให้ อย่างกรณีอิสราเอลเนี่ยผมเห็นได้ข่าวมาว่าทางรัฐบาลอิสราเอล
ครับ
ก็จะจ่ายเงินค่าชดเชยให้ด้วยนะ
อืม
สำหรับผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บเนี่ย
ครับ
นะครับ
แล้วก็มีจ่ายเงินให้กับญาติผู้เสียชีวิตด้วยนั่นเอง่นะฮะซึ่งจริงๆเห็นไหมว่าจริงๆแล้ววิธีการเนี่ยเวลาสมมติบางคนบอกว่าหุ้ยไปผ่านกรมจัดหางานเนี่ยมันดูยุ่งยากมากมายแล้วรู้สึกว่ามันจะต้องกลายเป็นเตรียมเงินไปมากกว่าปกติหรือเปล่าหรือบางคนอาจจะโดนหลอกไงพี่ตั้นโดนหลอกว่าไปทำงานต่างประเทศเนี่ยผ่านเราก็ได้ผ่านเอเย่นต์ตรงนี้ก็ได้ไม่แพงอะไรอย่างเงี้ย
ใช ครับ คือถ้าเราไปเชื่อเอกชนไปเชื่อคนทั่วไป
ครับ
มันก็โอกาสโดนหลอกสูงไง
อืม
แต่ถ้าหน่วยงานรัฐเนี่ย เขาไม่มีเหตุผลต้องหลอกคุณนะครับ
ครับ
มันก็คือหน้าที่ของเขาเขากินเงินเดือนรัฐอยู่แล้วเจ้าหน้าที่กินเงินเดือนรัฐเขาต้องทำงานตามหน้าที่เพราะนั้นไปให้ถูกช่องถูกทางเนี่ย
ใช่อืม ครับ อืม ครับ
ปัญหาในอนาคตที่เกิดขึ้นมันก็ดีครับมันไม่ก็ต้องเดือดร้อน
อืม ครับ อืม
ถ้าเกิดไปแล้วเดือดร้อนไปเขาเรียกถูกรังแกถูกเอารัดเอาเปรียบเนี่ย
ใช่
ถ้าเราไปไม่ถูกต้องมันก็จะหน่วยงานรัฐจะเข้าไป ก็ลำบาก
ช่วยเหลือก็ลำบากใช่ครับมัน
ใช่ครับ
make sure กว่าคุณผู้ชมครับทีนี้หลายคนก็ถามถึงขั้นตอนพี่ตั้นพอทราบไหมว่าขั้นตอนสมมุติว่าเราอยากไปทำงานอ่ะผมยกตัวอย่างเช่นประเทศเกาหลีแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไปยื่นคำร้องจดขึ้นชื่อทะเบียนไว้แล้วก็เอาความสามารถของตัวเองเนี่ย
ได้เลยอืม ครับ
ไปแสดงหรือไปโชว์ไว้ว่าคุณมีความสามารถด้านไหน
ครับ
และเดี๋ยวรอนายจ้างติดต่อแต่ละประเทศมาว่าอยาก
อืม
ประเทศนั้นเขาอยากได้คุณลักษณะ
อืมได้งานประมาณนี้อืม
ถ้างานนี้เขาก็จะหยิบกลุ่มนี้มาเลย
อื
ตามคิวหยิบกลุ่มนี้มาเลยแล้วเรียกมาถามว่าเอ๊ะอยากไปไหม
ม ครับ
ปริมาณการจ้างเท่านี้เท่านี้เงินเดือนเท่านี้
อืม
การเป็นอยู่ยังไง
ครับ
คุยรายละเอียดเสร็จปั๊บถ้าตกลงกันสองฝ่ายได้ก็ไป
ก็ไปอ๋อโดยที่มีตัวกลางเป็นกรมจัดหางานนั่นเองอย่างนี้ผม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ มันถูกต้องถูกต้องไง
ครับ
มันต้องมีคนกลางนะ
อืม
ถ้าไม่มีคนกลางเราตกลงกันเองเนี่ย
ครับ
มันโดนหลอกโดนอะไรกันเยอะแยะไปหมด
อืม
ไปบอกว่าจะเอาไปเป็นนวดแผนไทยแต่สุดท้ายไปบังคับค้าประเวณีก
อืม
็เยอะที่เราเห็นกันนะ
ใช่
ครับ
นี่คือผ่านที่เป็นเอเจนต์นะส่วนใหญ่คุณผู้ชมครับ แต่ถ้าเกิดมาผ่านแบบกรมจัดหางานก็จะมีความ make sure อยู่แล้ว เพราะเขาจะตรวจสอบประวัติว่านายจ้างเป็นใครแล้วก็มาจากไหน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็จะเอาเราเนี่ยไปทำอะไร บางทีการแสดงความสามารถอย่างผมเองไปร้องเล่นเต้นรำอะไรเงี้ย
ได้ได้
เขาจะหยิบไปเป็นไอดอลเกาหลี
แต่เขาให้ตังค์เท่าไหร่ไม่รู้
อ๋อ อาจจะไปร้องเพลงแบบว่า แล้วแต่เขาไป
ไป ลงทะเบียนไว้เลยว่าผมมีความชำนาญด้านร้องเพลง
ครับ อ่า
นะครับว่าร้องเพลง
ก็ได้เหมือนกัน
ได้
โดยที่แบบว่าเขาอาจจะมีเอเย่นมารับในเรื่องของการออดิชั่นอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
ใช่ใช่
ทีนี้มันก็จะมีอีกหนึ่งกรณีที่เรียกได้ว่าบางทีเนี่ยไปเจอนายจ้างแบบไม่ดีแต่โอเคมาผ่านอาจจะผ่านแบบว่าการหางานด้วยตัวเองหรืออาจจะไปเจอในเว็บไซต์หรือบางทีไปผ่านกรมจัดหางานนี่แหละแต่ว่ามันมีการเหมือนแบบเขาบอกว่ามียึดพาสปอร์ตด้วยคือประมาณว่าบังคับใช้แรงงานเลยถ้าเกิดไม่ทำตามที่สั่งไว้สมมุติว่าไปเก็บสตรอเบอรี่แล้วกันที่ประเทศเกาหลีใต้นะฮะแล้วก็ปรากฏว่าถ้าไม่ทำงานเกิน8ชั่วโมงอะไรเงี้ยจะยึดพาสปอร์ตไม่ให้กลับประเทศอะไรเงี้ยจริง
ครับครับ ครับ ก็คือถ้าผ่านกรมจัดหาและจัดหางานนะครับก็แสดงว่าไปโดยถูกต้องและมีสัญญา
ๆครับ
มีสัญญาปั๊บถ้านายจ้างผิดสัญญา
อืม
ก็ให้ลูกจ้างที่อยู่ประเทศนั้นๆเนี่ยไปแจ้งสถานทูต
ครับ อืม
สถานทูตก็จะประสานกับกรมจัดหาแรงงานบอกว่าอะไรลูกจ้างที่ส่งไปอะไรเนี้ยนายจ้างผิดสัญญาพอผิดสัญญาเขาสามารถยกเลิกสัญญา
ครับ อืม ได้เลย
เรียกค่าเสียหาย
อืม
นะครับ
อืมก็จริงๆวิธีการผมว่าไม่ยากหรอกคุณผู้ชมครับบางทีบางคนอาจจะไปแล้วอาจจะโดนหลอกก็ดีหรือว่าตั้งใจที่จะไปแบบ
คือคนที่มีปัญหาพวกนี้ส่วนใหญ่ไปแบบไม่ผ่าน
ใช่ ไม่ผ่านอืม
ใช่ไปกับไอ้เอเจนต์ทั่วไปแล้วก็ไปถูกหลอกไปถูกบังคับตัวเองก็ไม่มีสิทธิ์อะไรเบอร์โทรเจ้าหน้าที่ก็ไม่มี
ครับ อืม ครับ ก็ไม่มีอืม
มันเหมือนกับไปกันเองไงครับแต่ถ้าไปผ่านระบบนี้มีหมดนะครับเบอร์โทรเจ้าที่ที่นู่นที่นี่เขาจะให้ข้อมูลทั้งหมดมีปัญหาให้ช่วยเหลือติดต่อเจ้าที่ที่สถานทูตที่กรมจัดหางานซึ่งจะมีส่วนใหญ่ต่างประเทศเนี่ยจะมีกรมเราไปเปิดสาขาไว้ด้วย
ครับ อืม ครับ ไว้อยู่แล้วในการรองรับถ้าเกิดสมมติโดนเอารัดเอาเปรียบหรืออะไรก็แล้วแต่
ไว้ดูแล ใช่ครับใช่ครับ
แล้วอย่างการไปแบบไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นผีน้อยไปโดดร่มอ่ะพูดง่ายๆไปโดดร่มอย่างเงี้ยฮะจริงๆแล้วแต่ละประเทศนี่มันมี blacklist เหมือนกันแต่ประเทศไทยนี่เรามี blacklist ไหมฮะตามกฎหมายเราสามารถบอกว่า กลับมาแล้วเราจะปรับเนี่ยมีปรับโทษทางวินัยอะไรอย่างนี้โทษอาญาอย่างนี้ได้บ้างไหมฮะ
มีครับของไทยเนี่ยก็มีแบ็คลิสต์เหมือนกันถ้ามีการกระทำความผิดทางอาญาที่เกี่ยวกับประเทศไทยแล้ว
ครับ อืม
คนเหล่านี้ก็จะถูกแบ็คลิสต์ไม่ให้กลับเข้ามาประเทศไทยอีก
อ๋อด้วยเหมือนกันอื
มีครับมีครับมีเหมือนกันครับสตมเป็นหน่วยงานที่ทำเรื่องนี้โดยตรงใช่ครับ
ม ครับ ตรวจสอบ งั้นแสดงว่าชาวต่างชาติที่เข้ามาเป็นแรงงานในประเทศไทยสมมุติชาวเมียนมาหรืออาจจะเป็นลาวอย่างเงี้ยเข้ามาทำงานแล้วก่อคดีในประเทศไทยเราก็สามารถแบล็คลิสต์เขาได้เหมือนกัน
ครับถ้ามันมี3ประเทศนะครับที่ติดชายแดนไทยก็3ประเทศหลักก็มีเมียนมามีลาวแล้วก็มีเขมรเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยคือเขาสามารถเข้ามาทำงานได้เลยโดยไม่ต้องมีพาสปอร์ตก็ได้ไง
อืม อืมอย่างนั้นด้วยเหรอครับอืม
ใช่ครับใช่ครับมันก็เลยอาจจะ ทำในระบบของแบ็คลิสต์ยากนิดนึงถ้าเข้ามาในประเทศแบบนี้นะเขาเรียกว่าเป็นใบอนุญาตทำงานชั่วคราวอ่ะ
ครับ อืม อ
ที่เป็นบัตรืสีชมพูอะไรเงี้ยนะครับ
ม ครับอาจจะแบบทำช่วงเวลาเดือนหรือ2เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่จริงๆมาให้ถูกต้องคุณผู้ชมครับจริงๆขอแบบขออนุญาตมาอย่าง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อุ้ยไม่รู้ผมยกตัวอย่างได้ไหมได้แล้วกัน
ครับครับ
กรณีกราดยิงที่สยามพารากอนครับที่มันมีคนเสียชีวิตเป็นชาวเมียนมาเนี่ย
ชาวเมียนมา อันนี้เขามาแบบมีพาสปอร์ต
ถูกต้องใช่ครับพี่ตั้น
อันนี้คือมาแบบไม่ได้มาแบบสิทธิพิเศษไง
ใช่ครับอืม
อันนี้มาแบบ แล้วก็มีใบอนุญาตมี work permit เรียบร้อย
ใช่ถูกต้องครับ
นะครับอันนั้นคือแบบ
แล้วก็ได้รับการเยียวยาแบบดีเลยใช่ครับ
ชาว แบบชาวยุโรปเลย อันนั้นถึงแม้จะเป็นต่างประเทศเนี้ยแต่เข้ามา
ครับ
ในการทำงานแบบยุโรปเลย
แล้วเขาได้เงินเดือนเยอะด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกนะครับมันมีสิทธิประโยชน์ที่หลังจากที่ได้รับเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีการเยียวยาเกิดขึ้นอย่างที่บอกนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ตอนนี้ที่อิสราเอลเนี่ยมันก็มีแรงงานไทยเนี่ยโอ้โหเข้าไปเป็นแรงงานที่อิสราเอลเนี่ยเยอะเหมือนกันนะฮะ
นะครับ เยอะครับ ครับ
เรียกว่าเป็นหลักหมื่นเกือบหลักแสนเลยทีเดียวนะครับทีนี้มันก็กลายเป็นว่าถ้าในกรณีของการไปประเทศอิสราเอลแล้วเหมือนก็ไปตามถูกต้องตามกฎหมายนี่แหละแต่ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ทางรัฐบาลเองเนี่ยก็จะมีการเยียวยาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับพี่ตั้นครับ
คือในการเยียวยาเบื้องต้นเนี่ยก็คือดูแลในเรื่องความปลอดภัยไว้ก่อนปลอดภัยเสร็จปั๊บแล้วก็เอาสามารถที่จะ
อืม ครับ
นำคนเหล่านี้กลับประเทศโดยที่รัฐบาลเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายเอง
อืม ครับ
นะครับส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างกรณีอิสราเอลอย่างที่นำเรียนไปก็คือรัฐบาลเขาก็จะดูแลคนไทยให้เหมือนกัน
อืม ครับ
เพราะคู่กรณีมันไม่ใช่คนไทยไง
อืม
แต่เรากลายเป็นว่าเป็นผู้ได้รับผลกระทบ
กลายเป็นแพ้ไปเลย
ใช่นั่นแหละครับเพราะนั้น
โดนตัวประกัน
คู่กรณีเองเขาก็เลยแสดงความรับผิดชอบอ่ะเอามาจ่ายค่าชดเชยให้
ครับ อืม
มันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ทีนี้จะให้รัฐบาลไทยเนี่ยมาจ่ายเงินให้อีกส่วนหนึ่งก็คงจะ
ครับ
ไม่ถูกต้องนักนะครับ
ครับ
แต่ว่ารัฐบาลก็เอาเขาเรียกว่านโยบายอย่างอื่นมาช่วยเหลือเช่นพักหนี้ให้
อืม ใช่
สำหรับคนที่ไปทำงานนะพักหนี้ให้ยกเลิกหนี้อะไรอย่างเงี้ยบางส่วนนะครับสำหรับ
อืม อืม
เห็นได้ข่าวมาว่าคนที่เสียชีวิตถ้ามีหนี้อยู่กับธกสหรืออะไรเนี่ยจะยกให้เลย
อืม อื
นะครับ
ม แต่ก็นั่นแหละคุณผู้ชมครับ เสียชีวิตอะคุณผู้ชมผมแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งหนึ่งนะฮะทางรายการกฎหมายน่ารู้นะครับพูดถึงเรื่องนี้จริงๆอยากจะหยิบมาอย่างที่บอกกันนะฮะเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปเป็นแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายจริงๆแล้วก็อยากจะ นั่นแหละคุณผู้ชมครับมีขั้นตอนวิธีการที่จริงๆแล้วไม่ได้ยุ่งยากเลยอย่างอิสราเอลเนี่ยผมก็ทราบมาว่าเรื่องของแรงงานที่เลือกไปทำอิสราเอลนะครับเพราะว่ามีขั้นตอนและวิธีการที่ไม่ยากกว่าประเทศอื่นๆอะไรเงี้ยครับซึ่งจริงๆแล้วปกติแล้วพี่ตั้นมุมมองพี่ตั้นคิดว่าถ้าสมมุติเราทำงานในประเทศไทยขยันมากกว่าเดิมหรือไปทำงานต่างประเทศอะไรเงี้ยไปเป็นแรงงานแบบไหนมันดูแบบจะเข้าท่ากว่าในความคิดพี่ตั้นครับ
ครับ คือผมมองว่าทำเมืองไทยยังไงมันก็มีความสุขกว่านะ
บ้านเรา
ซึ่งถึงแม้เงินมันจะน้อย น้อยกว่าที่ต่างประเทศแต่อย่าลืมว่าค่าครองชีพเราก็ถูกกว่าที่ต่างประเทศ
ครับ อืม
นึกออกไหมครับแล้วตัวเองเนี่ยไปอยู่ที่นู่นเนี่ยมันก็ขาดความอบอุ่นอยู่ห่างจากญาติพี่น้องลูกเอยครอบครัวเอยนะครับมันก็
ครับ ห่างไกล
แล้วแต่มุมมองนะแต่ผมว่าถ้ามาทำในเมืองไทยและขยันมีวิธีการทำงานที่พัฒนาตัวเองได้ตลอด
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้ค่าแรงเราในการจ้างก็ไม่ได้ถูกนะ
ใช่ ก็ไม่ถูกครับ
ไม่ถูกนะครับคนที่มีฝีมือจริงเนี่ยอย่างช่างเชิงเนี่ยผมถาม วันต่อวันพันขึ้นทั้งนั้นนะครับ
อืม
นอกจากแรงงานธรรมดาเท่านั้นเองที่500อะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้า
ครับ
พันขึ้นก็30,000แล้วนะและอิสราเอลที่ผมฟังมาก็ได้แค่ประมาณเดือนละประมาณ
ครับ
4-5 หมื่นเอง
เอาจริงถ้ามาขยันในไทยทำสักสองจ็อบ
เออ
<laughs> ก็อาจจะเท่ากันนะ
ผมว่ามันก็น่าจะดีกว่าและปัจจุบันเนี้ยเชื่อป่ะคนไทยเนี่ย
ครับ อืม
นายจ้างคนไทยนะหาแรงงานไทยยากมากเลย
ใช่ครับเมื่อวานใช่
ไม่ ไปอยู่ที่ไหนหมด
ผมไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาผมไปทานอาหารร้านหนึ่งเป็นร้านชาบูร้านชื่อดังเลยแหละคุณผู้ชมครับในสยามเซ็นเตอร์นี่แหละปรากฏว่าตั้งแต่รับคิวหน้าร้านจนไปถึงพนักงานเสิร์ฟพนักงานรับออเดอร์ทุกคนเป็นชาวต่างชาติหมดเลย
ครับ ใช่
แล้วผมคุยแบบเอ๊ะ
สั่งก็พูดไม่รู้เรื่องด้วย
พูดไม่รู้เรื่องจริงๆครับ <laughs> ว่าเมนูอะไรนะ
เออ
แล้วก็แอบแบบเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ คือเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ครับ
และคนไทยไปไหนหมดอ่ะ
อืม
ออกไปอยู่ที่อิสราเอลหมด <laughs> หรือไปอยู่เกาหลีหมด
ทั้งที่เป็นแรงงานทำงานเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมครับจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ผมให้ทริคนะคุณลองดูร้านอาหารที่เป็นร้านใหญ่ๆนะครับที่เขาเป็นแรงงานในห้างเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยพนักงานเสิร์ฟหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดสมมติคุณคุยถึงเรื่องของแรงงานได้แล้วก็ยืนยันว่าเราเป็นคนไทยจริงๆเขามีแบบว่าค่าเงินให้พิเศษนะสำหรับคนเป็นคนไทยเผลอๆเขาไม่ได้ให้เสิร์ฟด้วยนะเขาให้เป็นแบบผู้จัดการร้านรองผู้จัดการร้านเป็นแคชเชียร์อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะได้เงินเพิ่มขึ้นมาแต่อาจจะต้องมีการแบบแข่งขันสูงหน่อยเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้แข่งกับคนไทยเอง
ครับ ใช่ ครับ
เพราะต้องไปแข่งกับชาวต่างชาติเพราะว่าชาวต่างชาติตอนนี้เข้ามาทำงานในไทยเนี่ยถือว่าเป็นคนเก่งเยอะมากทีเดียวคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันเรื่องของแรงงานนะครับซึ่งแน่นอนว่าใครไปทำงานต่างประเทศเนี่ยก็จะต้องมีเรื่องของสัญญาเหมือนกันแน่นอนว่าสัญญาเนี่ยมันจะมีกำหนดข้อกฎเกณฑ์อะไรอย่างไรบ้างและถ้าเกิดมีการละเมิดสัญญาหรือว่านายจ้างละเมิดสัญญาในการจ้างแรงงานของเราเนี่ยมันจะมีความผิดหรือเปล่าสามารถใช้หรือโทรกลับมาที่กรมแรงงานให้บังคับใช้กฎหมายได้หรือไม่อย่างไร ช่วงหน้าจะมาพูดคุยเรื่องนี้กันต่อนะครับแต่ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ด้วยเรื่องราวของกฎหมายแปลกรอบโลกหรือว่า Law Around the World นะครับวันนี้จะพาไปที่หนึ่งประเทศนะฮะที่ชื่อว่าแอลจีเรียเขาบอกว่าประเทศนี้ไม่เอาฟลูออไรด์ไม่เอาแบบไหนเดี๋ยวไปติดตามกันครับ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
บริษัทยาสีฟันต่างพยายามคิดค้นนวัตกรรมและผลิตภัณฑ์รักษาช่องปากรูปแบบใหม่เพื่อสุขภาพที่ดีของผู้บริโภค แต่ใช่ว่าสินค้าทั้งหมดจะนำเข้าไปยังประเทศแอลจีเรีย เนื่องจากมีกฎหมายกรมศุลกากรระบุไว้ว่าห้ามนำเข้ายาสีฟันที่มีสารฟลูออไรด์ รวมทั้งอุปกรณ์สำหรับดัดฟันและฟันปลอม เหตุผลที่แอลจีเรียแบนสารประเภทนี้ เพราะว่าฟลูออไรด์จัดเป็นสารพิษอันตรายหรือสารเคมีต้องห้าม ดังนั้นยาสีฟันที่ผลิตในแอลจีเรียจึงปลอดสารฟลูออไรด์ แม้ชาวแอลจีเรียจะไม่ได้ใช้ยาสีฟันสูตรที่มีฟลูออไรด์ แต่รับรองว่าพวกเขามีฟันขาวและลมหายใจสดชื่นแน่นอนค่ะ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
และนี่คือแอลจีเรียนะฮะกฎหมายแปลกรอบโลกนะครับเขาบอกไม่เอาฟลูออไรด์ทำไมอะผลิตภัณฑ์ในช่องปากคุณผู้ชมมันรักษาเรื่องของฟันผุได้เยอะเลยแต่ว่าก็แปลกเหมือนกันนะฮะแต่อย่างที่ทราบกันดีนะครับเพราะว่าเหตุผลที่แอลจีเรียเนี่ยแบนฟลูออไรด์เพราะว่ามันเป็นสารพิษอันตรายหรือสารเคมีต้องห้ามที่ถ้าใช้เกินเนี่ยเด็กก็อาจจะมีอันตรายต่อร่างกายนั่นเองนะครับก็แล้วแต่ประเทศไปนะฮะในไทยก็ยังคงใช้อยู่แต่ว่าทำให้มันน้อยลงนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาคุณผู้ชมครับกรณีของแรงงานไทยในอิสราเอลนะครับอย่างเรื่องนี้เลยเขาบอกว่าแรงงานไทยที่อย่างแน่นอนนะครับไปทำงานแบบผิดกฎหมายจริงๆแล้วนะครับนอกเหนือจากแบ็คลิสต์แล้วเรามีความผิดด้านอื่นด้วยไหมครับพี่ตั้นครับ
คือถ้าเราไปทำความผิดที่ประเทศอื่นนะครับอย่าง
ครับ
ประเทศนั้นเขาก็จะแบล็คลิสต์ไม่ให้เข้าแน่นอน
ครับ
แล้วในส่วนความผิดทางอาญาเขาก็ต้องดำเนินคดี
ก็คือต้องไปรับโทษที่นู่นก่อน
รับโทษที่ประเทศเขา
อ๋อถึงจะส่งกลับมาไทยได้เหรอครับ
ใช่ครับต้องรับโทษให้เรียบร้อยก่อน
สมมติว่าจำคุกอยู่ที่สมมติผมจำคุกอยู่ที่แอลจีเรีย
นะ
ข้อหาพกฟลูออไรด์ไป50กิโลกรัม
ใช่
จำคุกไป5ปี
ก็5 ปีก็ให้เรียบร้อยก่อน
ก็อยู่ที่แอลจีเรียเลย
ใช่ครับแล้วก็ถึงส่งตัวกลับ
โอ้
แล้วทีนี้ก็กลับไปอีกทีไม่ได้แล้ว
ผมนึกว่าจริงๆเหรอผมเข้าใจว่านึกว่าแค่บอกว่าโดนบังคับใช้คือเอากฎหมายโยนเข้ามาที่ประเทศไทยแล้วประเทศไทยก็มาจำคุกที่ไทยต่ออย่างเงี้ย
โอ้ไม่ได้ครับเพราะว่าเราทำผิดที่นู่น
ผิดที่นู่น
ไม่ใช่กระทำความผิดที่ประเทศไทยและประเทศไทยมีอำนาจอะไรไปขังเราอะ
ครับ
เนื้อว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะไปขังเราเพราะเราไม่ได้ทำความผิดในประเทศไทยไม่ได้ผิดตามกฎหมายไทย
ครับ ครับแล้วอย่างกรณีของการลักลอบขนยาเสพติดอย่างนี้แหละฮะก็คือสมมุติว่าเรากำลังอยู่ที่ประมาณชายแดนเราออกจากไทยไปผมยกตัวอย่างเป็นมาเลเซียละกันแต่ว่าส่งไปแล้วไปถึงแค่ตรงมะละกาแต่โดนตำรวจมาเลเซียจับกุมได้ก่อน
ครับ ครับถ้ายกตัวอย่างเรื่องของยาเสพติดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นความผิดสากล
อ๋อ
ถ้ายาเสพติดเนี่ยนะหรือโจรสลัดเนี่ยเขาเรียกความผิดสากลเพราะฉะนั้นทุกประเทศจะมีกฎหมายเอาผิดเหมือนกันหมดเลย
ครับ แบบนี้ ครับอ๋อในแบบสากล
มา เพราะฉะนั้นเราส่งออกไปแล้วก็ผิดแล้ว
ครับใช่
เรานำออกจากประเทศเรานี่ก็ผิดแล้ว
ใช่
แล้วไอ้ที่มาเลเซียที่กำลังจะเข้าไปเนี่ย
ครับ
ก็ผิดอีกนำเข้าก
อืมส็องต่อเลย
จะ ใช่
อืมแล้ว
จะโดนทั้งส่งออกและก็นำเข้าครับ
ครับแล้วอย่างนี้คือต้องโดนจำคุกที่นู่นไหมฮะหรือว่าต้องกลับมา
โดนที่นู่นครับ
แล้วก็กลับมาที่ไทยก็โดนด้วยอีก
อยู่ที่ไทยจะโดนด้วยหรือเปล่าไทยจะตั้งเรื่องเอาด้วยหรือเปล่า
<laughs> อ๋อเพราะว่ามัน
แต่ถ้าไทยตั้งเรื่องเอาด้วยนะครับก็ รับผิดที่ประเทศไทยด้วยแต่ศาลก็จะมองว่าเฮ้ย
ครับ
การกระทำความผิดกรรมเดียวกัน
มันไปโดนที่นู่นมาแล้วอืม
โดนที่นู่นมาแล้วศาลจะลงโทษเท่าไหร่ก็ได้
อื
หรือไม่ลงโทษก็ได้ถานับโทษที่รับมาจากที่นู่นมาแล้วอะไรเงี้ยครับ
ม ครั้บ อืมกฎหมายสากลน่าคุยกันคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอบหน้าเราอาจจะต้องมาคุยเรื่องนี้กันหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเรื่องนี้ยังไม่เคยคุยกันกับพี่ตั้นเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับอ่ะซึ่งแน่นอนนะอย่างที่บอกกันว่าการทำผิดกฎหมายเนี่ยที่ต่างประเทศก็ต้องโดนจับกุมที่ต่างประเทศแหละแล้วก็กลับมาในประเทศไทยเนี่ยก็โดนอีกนะฮะหรืออาจจะไม่โดนก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ประเทศนั้นๆเพราะว่าอย่างฟูออนไลน์เนี่ยมันก็ผิดที่แอลจีเรียแต่ไม่ได้ผิดในไทยในไทยก็อาจจะแบบโอเคคุณกลับมาโดนแบ็คลิสต์ไปแอลจีเรียไม่ได้อีกหลายปีบางคนก็อาจจะแบบตลอดชีวิตก็มีเหมือนกันนะ
ครับ ใช่ใช่ ใช่ ครับ
แล้วอย่างเรื่องของการที่บางคนเนี่ยไปถูกต้องตามกฎหมายพี่ตั้นแต่ว่าไปแล้วเหมือนอารมณ์ประมาณเฮ้ยฉันเสียตั๋วไปแล้วอะสมมติไปผมยกตัวอย่างเกาหลีใต้อีกแล้วเพราะว่าคนไทยไปเป็นผีน้อยเยอะมากที่เกาหลีใต้ไปเกาหลีใต้คือไปแบบถูกต้องตามกฎหมายเลยแต่ว่าจริงๆระยะสัญญาเนี่ยคือต้อง1ปีแล้วกลับมาเพื่อที่จะแบบว่าต่อวีซ่าต่อแต่ปรากฏว่าเขาไม่กลับมาต่ออย่างเงี้ยแหละครับพี่ตั้น
อืมอืม เยอะ ครับ ก็กลายเป็นว่าอยู่โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายละก็กลายเป็นผีน้อยทีแรกอาจจะเป็นไปโดยถูกต้องแล้วพอไม่ตอบปั๊บก็ถือว่าอยู่โดยไม่ชอบแล้วพออยู่โดยไม่ชอบมันก็กลายเป็นผีน้อยเลย
อืม ถูกต้องตามกฎหมายอืม อืม ครับ
ทีนี้ตำรวจเจอเขาก็จับส่งกลับประเทศไทยเหมือนเดิม
อืมอันนี้ผมถามนะสมมุติว่าเป็นแบบว่าช่องแบบช่องว่างระหว่างกฎหมายอย่างเช่นว่าถ้าเราไปแล้วอย่างเงี้ยครับถูกต้องตามกฎหมายไปเป็นแรงงานไทยในเกาหลีใต้แต่ปรากฏว่าเราไปเจอหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นหนุ่มเกาหลีแบบอยากจะมาแบบมีครอบครัวแต่งงานด้วยแต่ตอนแรกคือคบกันเป็นแฟนก่อนแล้วก็โอเคไม่กลับแล้วอยู่เกาหลียาวเลยเพราะมีแฟนเป็นคนเกาหลีแต่ยังไม่ได้แต่งงานอย่างนี้แหละครับแล้วก็สามารถบอกว่าอยู่ไปอีกปี2ปี3ปีจนจดทะเบียนอย่างนี้จะผิดกฎหมายอีกไหมครับ
ครับ ครับ คือตราบใดที่ยังไม่จดทะเบียนสมรสของประเทศเหล่านั้นนะครับที่เราไปอยู่เนี่ย
ครับ
ก็แสดงว่าเรายังอยู่โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายอยู่ดี
อ๋ออยู่ดี
ถึงแม้เราจะไปมีสามีภรรยาที่นั่น
อืม ครับ
ก็ผิดกฎหมายอยู่ดี
อ๋อ
และตัวสามีภรรยาเนี่ยอาจจะโดนข้อหาให้ที่พักพิงอีกต่างหาก
อืมเขาอาจจะโดนด้วยอืม
ใช่เขาจะโดนด้วยในความผิดของกฎหมายแต่ละประเทศอย่างประเทศไทยเรามีแน่นอนอย่างเช่นสมมติฟารุกไปมีแฟนชาวต่างชาติเกาหลีหนีเข้าเมืองมาก็โดนข้อหาให้ที่พักพิงนะ
ครับ อืม เกาหลี <laughs> อ๋อ ก็เราก็โดนไปด้วยเหมือนกัน
โดนด้วยโดนด้วย
นี่แหละคุณผู้ชมครับ
ได้ไปอยู่ด้วยกันด้วยไง
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ต้องเป็นสามีภรรยาเท่านั้นเพราะฉะนั้นต้องอาจจะต้องจดทะเบียนสมรสนะฮะแต่ถ้าเกิดสมมติจดทะเบียนสมรสไปแล้วก็มีโอกาสที่จะอยู่เกาหลีต่อได้
อ่าใช่ ถูกต้องถูกต้อง ใช่ถ้าเธอจดทะเบียนสมรสไปแล้วก็มีโอกาสที่จะได้สัญชาติด้วย
อ
พอได้สัญชาติเขามันก็กลายเป็น
ืม
ได้เป็นคนประเทศนั้นไปเลย
ครับแล้วอย่างประเทศใหญ่ๆอย่างสหรัฐอเมริกาอย่างเงี้ยฮะโอ้มันมีโอกาสได้กรีนการ์ดไหม
ไอ้อเมริกานี่เขาไม่ทีไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนสมรสถ้าอยู่ระยะเวลานานพอสมควรมีหลักฐานชัดเจนก
ครับ อืมครับพี่ตัน็
สามารถไปค่ายได้ขอกรีนการ์ดได้
อืมอย่างบางคนเนี่ยไปเป็นเขาเรียกว่าเป็น
ครับ
homeless ที่อเมริกาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
<laughs> แล้วก็แบบอยู่นานๆจริงๆคุณผู้ชมเห็นไหมฮะที่อย่าง LA Los Angeles ตอนนี้ homeless เยอะมากนะคือบางคนเนี่ยก็คือหลบหนีแบบนอกประเทศเข้ามาทั้งนั้นแหละแล้วก็อยู่เพื่อที่จะแบบว่ารอจนกว่าจะได้สัญชาติอเมริกัน
ใช่ ใช่ครับ ใช่
แล้วผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมอเมริกันเขายังไม่จัดการ <laughs> ผมว่าคนมันเยอะมากเหมือนกันนะฮะ
ใช่
อ่ะทีนี้แน่นอนคุณผู้ชมครับที่เราคุยกันไว้เมื่อสักครู่นี้นะฮะในช่วงเบรกว่ามีสัญญาแรงงานไหมถ้าสมมุติเราไปทำงานที่อิสราเอลแล้วกลับมาต่อที่อิสราเอลนะครับปรากฏว่านายจ้างเนี่ยจ้างเราไปประมาณแบบ1ปีหรือ2ปีจริงๆมันมีกฎมันมีสัญญาไหมพี่ตั้นครับ
ใช่ครับมีสัญญาแต่ละทำสัญญาเห็นว่าไม่น่าจะเกิน5 ปีต่อคนนะแต่ว่าสั้นวันนั้นทำได้แล้วแต่ตกลงกัน
อืม ครับแล้วแต่ตกลงกันเหมือนบางคนอาจจะไป6เดือนหรือไป1ปีก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ครับครับ ครับใช่ครับ
โอ้จริงๆแล้วโอ้ก็เกิน5ปีนี่ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับประมาณ5 ปีซึ่งสมมุติว่าเราผิดสัญญาล่ะครับพี่ตั้นปรากฏว่าเราเซ็นสัญญากับนายจ้างไปว่าโอเคเดี๋ยวฉันต้องไปทำประมงนะในช่วงระยะเวลาประมาณ1ปีแต่ปรากฏว่าไปได้แค่8เดือนดันไปทะเลาะกับคนอิสราเอลอะไรประมาณนี้แล้วแบบโอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วอ่ะอีก2เดือนกว่าจะครบสัญญาแต่อยู่ไม่ได้จริงๆอยากจะกลับมาในประเทศไทยแต่มันผิดสัญญาอย่างนี้เราโดน
เยอะครับใช่
อะไรบ้างไหมฮะ
คือหนึ่งถ้าผิดสัญญาเนี่ยก็นายจ้างเขาก็จะไม่จ้างต่อ
อืม
ก็ไม่จ้างต่อแล้วก็ต้องดูในสัญญาว่ามันมีการมัดจำความเสียหายด้วยหรือเปล่า
อ๋อ
มันมีเงื่อนไขตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องถ้ามันมีเรื่องพวกนี้เข้าไปก็กลายเป็นเสียเงินเปล่าอีก
ครับ อืม
นะครับเงินที่ถูกมัดจำก็จะถูกยึดไปนะครับมัดจำการทำงานเหล่านี้นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ถ้าผิดสัญญาโดยที่เป็นความผิดของเรา
อืม
เราก็อาจจะถูกแบ็คลิสต์กลับไปทำงานที่นั่นไม่ได้อีก
ครับหรืออาจจะไปแล้วไม่ตั้งใจทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับการไปทำงานต่างประเทศอย่างที่บอกกันนะก็พยายามที่จะตั้งสติครับแล้วก็คิดดีๆว่าอยู่ในไทยดีกว่าหรือเปล่าอย่างที่พี่ตั้นบอกนะครับว่าเหตุผลหลายๆอย่างที่อยู่ในไทยมันมีอะไรบ้างแล้วถ้าเกิดคุณไปต่างประเทศเนี่ยคุณจะได้อะไรบ้างถ้าคุณไปแล้วคุณรู้สึกไม่ชอบเนี่ยคุณอาจจะแบบอาจจะต้องฝืนตัวเองหน่อยเพราะมันมีสัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษรอยู่แล้วแล้วก็มีเงินวางเงินประกันด้วยบางทีมันอาจจะกลายเป็นเรื่องของความผิดระหว่างที่เรียกว่าจุดเปราะบางระหว่างทางการทูตเลยนะ
นั่นนะครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ
บางคนแบบไปก่อเรื่องมากๆอย่างไทยกับเกาหลีใต้เนี่ยกลายเป็นว่าตอนหลังเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าคนไทยเนี่ยเดินทางไปเที่ยวเกาหลีเนี่ยอย่างนักท่องเที่ยวเองเนี่ย
ใช่ ลำบากยากใช่ใช่
ไปยากมาก ต่อให้ไปสายการบินดีๆก็แบบว่าโอ้โหโดนตม.
ตีกลับอ่าใช่ครับ
ล็อกตัวไว้ได้เลยนะฮะซึ่งโอเคคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องนะฮะน่าจะท้ายรายการกันแล้วแหละคุณผู้ชมครับกรณีที่เราไปถูกต้องตามกฎหมายนะครับอันนี้ไม่ได้พูดถึง เหตุการณ์ความไม่สงบนะฮะพี่ตั้นครับพูดถึงเหตุการณ์ปกติสมมติไปแล้วเจออุบัติเหตุรถชนบาดเจ็บหรือเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยตัวนายจ้างจริงๆต้องรับผิดชอบด้วยไหมหรือว่าอาจจะเกิดจากการบาดเจ็บจากการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือส่วนใหญ่ประเทศที่เราไปทำเช่นอย่าง อิสราเอลหรือเกาหลีเหล่านี้นะครับ
ครับ
ถ้าไปโดยถูกต้องเนี่ยยังไงเขาก็ต้องมีเรื่องของหลักประกัน
อืม
สุขภาพให้
อืม
โดยถ้าประเทศไทยเขาเรียกว่าประกันสังคม
อยู่แล้ว ครับ
นะครับและประเทศเหล่านี้เขาก็จะมีพวกนี้ให้ถ้าเกิดไปอุบัติเหตุระหว่างการทำงานเนี่ยมันก็จะได้เงินที่จะเยียวยาหรือค่ารักษาพยาบาลจากประกันเหล่านี้อยู่แล้วครับ
อืม ครับ
ครับ
อืมนั่นแหละคุณผู้ชม
คนที่จะไม่ได้คือคนที่ไปแบบผีน้อยไงนั่นแหละมันจะเสียเปรียบหลายๆด้าน
พี่กดว่า ใช่ ครับอืม
หรือตัวเองไปแบบถูกต้องแล้วก็พอขาดแล้วไม่ต่อ
อืม
บางทีไปเสียดายในสิ่งที่ไม่ควรเสียดายไงเสียดายค่าอะไรค่าต่อค่าวีซ่าแต่ว่าคุณไปเสียไปถูกกดขี่อะไรอีกหลายๆมุมเลยที่ทำให้เราเสียโอกาสนะครับ
ครับ ค่าวีซ่าค่าต่อ มานิดเดียว อืม ใช่ครับ เอาจริงผมมีคนรู้จักหลายคนเนี่ยที่ไปเป็นผีน้อยนะคุณผู้ชมครับแล้วก็บางคนแบบไปถึงขนาดบอกว่าเฮ้ยถ้าชีวิตไม่เปลี่ยนเนี่ยก็คืออยู่ที่นู่นเลยเอายังไงก็ได้คือพูดง่ายๆถ้าไม่มีแบบไม่มีครอบครัวไม่มีสามีอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่กลับเลยอะไรประมาณนั้นจนทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้แต่ก็ไม่กลับด้วย
ครับ ครับ
เป็นผีน้อยยาวไปเลยทีเดียวแต่ถ้าเกิดสมมติกลับมาแล้วโดนจับได้เมื่อไหร่ก็คืออย่างที่บอก
ใช่ครับก็กลับไปอีกไม่ได้ใช่
แบล็คลิสต์ยาวๆกลับไปอีกไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณลองคิดดีๆเนี่ยคุณไปแล้วแบบว่าจะไปทิ้งตัวเองเอาไว้ตรงนั้นหรือจะกลับมามีความสุขในประเทศไทยนะฮะท้ายที่สุดครับพี่ตั้นฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับที่อยากจะไปเป็นแรงงานต่างชาตินะฮะให้พูดถึงข้อคิดแล้วกันนะฮะว่าถ้าไปแล้วสมมติไปแล้วเนี่ยจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรหรือว่าคนที่กำลังจะไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับก็นำเรียนว่าก่อนไปดีกว่าก่อนไปไปให้ถูกก่อนไปตามระบบ
ครับ
ของที่หน่วยงานราชการเนี่ยเป็นคนจัด
อืม
อันนี้ไปถูกพอไปถูกต้องเนี่ยมีปัญหาเนี่ยหน่วยงานราชการจะเป็นคนดูแลให้
ครับ
แต่ถ้าเราไปแบบผิดหมายไปคือผ่านเอเจนต์หรือไป
อืม
เที่ยวแล้วโดดร่ม
ลม
แล้วก็ไปเป็นผีน้อยอันนี้เราจะเสียโอกาสและถูกเอารัดเอาเปรียบเยอะ
ครับ
อันนี้ก็ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะครับแต่เมื่อไปโดยถูกต้องแล้วไปอยู่ในที่นั่นเนี่ยนะครับเราก็ต้องศึกษาเรียนรู้ชีวิตที่นั่น
อืม ครับ
ทำยังไงให้เอาตัวรอดให้ได้บางสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่าลืมว่า
อืม
ของเราเนี่ยไม่ว่าจะไปประเทศไหนโดยเฉพาะประเทศที่เขาพัฒนาแล้วบางทีเขาจะรังเกียจเขาเรียกแบ่งชั้นด้วยนะ
ครับ อืม ใช่แบ่งชนชั้น
เพราะนั้นเราก็ต้องทำใจให้ได้สิ่งเหล่านี้นะครับ
ใช่ ครับ
ไปอยู่แล้วเชื่อว่ายังไงก็ไม่ได้มีความสุขหรือสะดวกสบายเท่าประเทศไทยแน่นอน
อ่า ครับจริงๆโอ้ผมลืมเรื่องนี้ไปเลยเรื่องของการเหยียดนี่จริงๆเจอบ่อยเหมือนกันนะคนไทยนะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมลองคิดดีๆแล้วกันนะครับแต่ไปแล้วอย่างที่บอกนะถ้าเกิดมีความสุขก็ไปหาประสบการณ์นะครับก็ไม่ผิดนะฮะแต่ว่าไปให้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วกันคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะฮะในรายการรอลาวนะครับกฎหมายน่ารู้ทางช่อง
ครับ ใช่ ใช่
Police TV นะครับสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งแน่นอนคุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้เรามีประเด็นเรื่องของรถพยาบาลนะฮะที่ไปแวะซื้อกล้วยแขกมาฝากคุณผู้ชมด้วยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามกับพี่แนนและก็พี่ตั้นได้เลยในวันพรุ่งนี้นะครับส่วนวันนี้เวลาหมดลงแล้วคุณผู้ชมเรากลับมาเจอกันใหม่กับผมฟารุกพลวันนะฮะในวันเสาร์หน้าแล้วก็แน่นอนกฎหมายน่ารู้นะครับเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะฮะย้อนหลังได้เลยครับผ่านทาง YouTube Channel ค้นหาคำว่ากฎหมายน่ารู้รวมไปถึงแฟนเพจของกฎหมายน่ารู้และแฟนเพจสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับวันนี้ผมและพี่ตั้นนะฮะพันตำรวจเอกดร.ธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมนะครับก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าสำหรับผมนะพรุ่งนี้เจอกับพี่แนนได้เลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ